สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอโกลนีมาที่ตัดยอดชำเอาไว้นะคะ และก็จะนำต้นโทรมๆมาขยายพันธุ์มาปลูกปักในลักษณะต่างๆนะคะ ก็วันนี้มาดูอโกลนีมานะคะที่ใช้ยอดนะคะ ตัวนี้คือชำยอดเอาไว้ในขุยมะพร้าว แต่ขุยมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆก็นำแช่น้ำนะคะ ล้างซะก่อนนะคะ ล้างเสร็จก็นำขึ้นมาพักเอาไว้แบบนี้นะคะ เป็นขุยมะพร้าวที่จะนำมาใช้งานนะคะ อันนี้นะคะที่เราตัดยอดชำก็ครบ สี่สิบ วันนะคะ ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเขาก็เกิดได้นะคะ รากก็อวบอิ่มสมบูรณ์ดีนะคะเนี่ยวัสดุขุยมะพร้าวเพียงอย่างเดียวก็ มีรากได้ หลังจากนี้ต่อไปเราจะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งให้เขานะคะ ก็จะมาดูการเปลี่ยนกระถางและดินที่ปลูกกันเลยนะคะ อันนี้เสริมลาภ ต้นนี้คือต้นเสริมลาภนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เสริมลาภ ดินที่จะใช้เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าว มะพร้าวสับเหมือนเดิมนะคะ และก็จะมีปุ๋ยคอก อันนี้ผสมปุ๋ยคอกลงไปด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกเก่า เป็นมูลวัวนะคะ อ่า แล้วก็จะมีดิน ใบไม้ผุนะคะ อันนี้คือดินใบไม้ผุใส่เข้าไปด้วย เพิ่มธาตุอาหารให้กับ ต้นอโกลนีมาได้แล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า แบบนี้นะคะ เพิ่มความโปร่งโดยใช้มะพร้าวสับ และดินใบไม้ผุนะคะ อันนี้คือเขาจะชื้นนะคะ เหมาะสำหรับการชำ ชำยอดปักชำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้ สังเกตดูดินนะคะ มี ขี้บัว มีดินใบไม้ผุ มีมะพร้าวสับ ถ้าหากใครมีแกลบใส่แกลบอีกก็ได้นะคะ แกลบหมักใส่ใส่ได้เหมือนกัน ดูวัสดุตามที่เพื่อนๆมีนะคะ ท้องถิ่นที่เพื่อนๆมีก็ใช้แบบนั้นประยุกต์ใช้เอานะคะ กระถางที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระถางประมาณนี้นำมาเปลี่ยน เพราะว่าต้นนั้นก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระถางรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะคะ อ่า ก็ใส่ลงไปในกระถางเลยนะคะ รากสวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นมะขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะคะ จะใช้แกลบเผาใช้ขุยมะพร้าวก็จริงๆก็สามารถใช้ได้ทุกอย่างนะคะ มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้น ตัวนี้ไม่มีสูตรสำเร็จค่ะเพื่อนๆ มีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ อ่ะพี่นิดก็มาปลูกมาขยายพันธุ์ให้ดูเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ทำได้นะคะใช้วัสดุที่เพื่อนๆมี เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนกระถางหลังจากที่เราได้ ตัดยอดแล้วนำ ปักเอาไว้ปลูกเอาไว้ในขุยมะพร้าวเมื่อมีรากเกิดขึ้นมาเราต้องเปลี่ยนกระถางให้เขา ลักษณะนี้นะคะพอหลังจากนี้ไปก็ให้ปุ๋ยเข้าเดือนละครั้งใครจะให้ปุ๋ยคอกปุ๋ยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยละลายช้าก็ได้เหมือนกันนะคะน้ำซาวข้าวอย่างเดียวสามารถนำมาลดลาดตัวนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราลดน้ำกันนะคะน้ำที่จะใช้ลดก็ใช้เครื่องดื่มประมาณครึ่งฝาต่อน้ำสองลิตรตัวนี้ใส่ชูรสเข้าไปหนึ่งช้อนชา ก็ประมาณปลายช้อนนี้นะคะ ตัวนี้ช่วยให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วนะคะก็จะทำให้ ใบต้นรากแข็งแรงด้วยลดลงไปเลยค่ะ จริงๆใบไม่สวยก็ตัดออกไปได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เรียบร้อยตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วตอเก่านะคะก็เริ่มมีต้นใหม่เกิดขึ้นมานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าต้นห้าหน่อเลยนะคะตัวนี้เราต้องบำรุงต้นตัวนี้เขาด้วยโดยการเติมปุ๋ยเติมธาตุอาหารให้เขาวันนี้ใช้เป็นขี้วัวนี่แหละค่ะปุ๋ยคอกใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ อ่า มีเยอะแยะมากมายหลายสูตรนะคะสูตรชีวภาพนี้เลือกเลือกอทำตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะเรียบร้อยนะคะตัวนี้ต้นที่เราตัดยอดออกไปพอหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวต้นยอดเขาก็พุ่งขึ้นนะคะเป็นการดูแลต้นไม้ต้นที่เราตัดด้วยนะคะดูแลเขา น้ำเครื่องดื่มที่เราผสมเมื่อกี้นะคะก็ลดลงไปแบบนี้นะคะลดได้ทุกอย่างมีวิตามินนะคะมีธาตุอาหารมีวิตามินเหมือนกันตัวนี้ลดลงไปได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้คือต้นหยกกาญจนานะคะตัวนี้ไม่เหลือความสวยงามเลยนะคะเป็นต้นไม้ที่ ต้องได้รับการแก้ไขนานแล้วนะคะอยู่อยู่ตรงใต้ต้นไม้ไปหลบอยู่นะคะล้มอยู่อันนี้ก็ไปเจอมาก็ต้องมาทำการแก้ไขนะคะโดยการที่เราจะตัดยอดนะคะตัดยอดในปลูกในวัสดุปลูกหรือจะชำในน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะทำได้หลายวิธีนะคะก็มาเริ่มการตัดยอดกันเลยค่ะ เราจะทำการตัดส่วนยอดก่อนนะคะอันนี้ ส่วนต้นแบบนี้นะคะ ตัดได้เลยเหลือไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งให้เขาแตกออกมาใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะนำท่อนนี้ไปชำกันไปชำท่อนนะคะ ตัวนี้ก็ลิใบ ลิใบออกก่อน ใบไม่สวยเลยนะคะ อันนี้ อ่า สงสารต้นไม้เหลือไว้แค่นี้ก็พอนะคะ ใบไม่สวยตัดออกครึ่งนึง เดี๋ยวพอเรามีรากนะคะ พอเขามีรากเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขา ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะชำในวัสดุปลูกหรือจะชำในน้ำได้ ถ้าชำในน้ำนะคะ ก็ใช้เป็นขวด อ่ะ ก็จะใช้ขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดตัดขวดเลย นำขวด มาใช้ประโยชน์นะคะ แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ ใส่ต้นไม้ลงไปลักษณะนี้นะคะ เติมน้ำลงไปแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือการชำน้ำ ชำแบบควบแน่นนะคะ ตัวนี้รากจะเกิดเร็วนะคะ ใส่น้ำ แค่นี้พอนะคะ เยอะไปนะคะ น้ำเทออกอีก อ่ะ ใส่น้ำประมาณนี้พอนะคะ ก็จะลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ เนี่ยรากเขาก็จะมาได้เอง อันนี้คือการชำน้ำนะคะ หรือใครจะใส่แบบแช่ลงไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวก อ่ะ แช่ลงไปแบบนี้ แบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ ก็ใส่น้ำ อ่า แช่ลงไปแค่นี้ก็ได้อีก ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่ประมาณสักนิ้วหนึ่ง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เนี่ยก็คือ เอ่อ ตัด ตัดทิ้งๆเอาไว้นะคะ เนี่ยรากเขาก็จะมาแบบนี้แหละนะคะ อ่า พอหลังจากนี้ไป อันนี้ก็คือ ไม่ได้ควบแน่นนะคะ แช่น้ำอย่างเดียว ชำน้ำเอาไว้อย่างเดียวนะคะ ก็ต้องมาแต่งพวกนี้ออกไปนะคะ เวลาที่เราจะปลูกใหม่ อันนี้ต้นเงินเงินเงินนะคะ เงินเงินเงินที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ ก็มีรากสวยงามใบไม่สวย ใบไม่สวยต้องตัดออกนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องไปปลูกในวัสดุปลูกนะคะ อันนี้คือเงินเงินเงินที่ตัดเอาไว้นะคะ เพราะว่าแม่ค้าไม่มีเวลานะคะ เดินเจอก็ตัดแล้ว เอ่อ ชำน้ำเอาไว้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นบัลลังก์เงินนะคะ ตัวนี้คือบัลลังก์เงิน รากเขาก็สวยงามนะคะ ของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ที่ทำเอาไว้ น่าจะ น่าจะเก่งกันแล้วนะคะ เพราะว่าทำหลายคลิปมาก ตัวนี้เนี่ย ชำน้ำอย่างเดียว อันนี้ นะคะ พวกนี้ต้องเอาออกให้หมดเลย ต้องไปล้างนะคะ ล้างออกให้หมดเลย อันเนี้ย เนี่ย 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 แล้วเราก็จะไปปลูกในวัสดุปลูกแบบเมื่อกี้นะคะ แบบเมื่อกี้ เลือกกระถางประมาณสักหกนิ้วพอตัวนี้ ตอนนี้เขายังไม่สวยหรอกนะคะ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนดินให้เขาสักระยะหนึ่งนะคะ เขาจะ อ่า อ่า มีต้น ต้นมีใบที่สวยงามออกมานะคะ เพราะว่าในดินก็มีธาตุอาหารประมาณนี้นะคะ ส่วนแผลที่ตัดนะคะ ใครมีปูนแดงใช้ปูนแดง ใครไม่มีก็ผึ่งลมให้แห้งนะคะ ปูนแดงเนี่ยถุงประมาณนี้ก็ประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ ใช้ได้นานเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็หาซื้อติดไว้นะคะ แม่ค้าต้นไม้ ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะ ปูนน้ำปูนก็สามารถนำมาลดต้นไม้นะคะ เป็นพวกฆ่าเชื้อพวกนั้นก็ได้เหมือนกันเนี่ย นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็หาขี้วัวมาใส่นะคะ แบบเมื่อกี้ เพื่อเป็นการบำรุงตอตัวนี้ต่อไปนะคะ ส่วนท่อนแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าเขามีตุ่มตานะคะ อ่า ตุ่มตาแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็มี หน่อเกิดขึ้นมาได้นะคะ ตัดเป็นท่อน ท่อนหนึ่งก็ประมาณสักนิ้วครึ่ง นะคะ ท่อนนิ้วครึ่งก็ตัดลงแบบนี้เลย ปูนแดงก็ป้ายแบบนี้นะคะ ถ้าที่บ้านเพื่อนๆป้าย ให้แห้งเสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยนำลงปลูกในวัสดุปลูก ชำเป็นการชำท่อนชำตัวนี้ไว้ไม่ต้องทิ้งเลยสักส่วนนะคะ เนี่ย อ่ะ ก็ผึ่งลมให้แห้งนะคะ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะชำในตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวเมื่อกี้นะคะ ที่เราแช่น้ำแล้ว ในขุยมะพร้าวตัวนี้เราก็ลดราดด้วยเครื่องดื่มกับผงชูรสเมื่อกี้เป็นการเร่งรากให้เกิดเร็วขึ้นนะคะ ให้ชุ่มๆเป็นชูรสกับเครื่องดื่ม เนี่ยพอหมาดๆเสร็จเราก็นำมาชำท่อนเมื่อกี้ อ่าก็ใส่ลงไปในกระถางแบบนี้เลยนะคะ เป็นการชำท่อน ใช้อย่างเดียวนะคะ วันนี้ ใช้ขุยอย่างเดียว ก็ปักลงไปแบบนี้นะคะ ให้จมลงลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ หรือใครจะนอนไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นอนท่อนเอาไว้แบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวพี่นิดมาอัปเดตให้ดูนะคะ เวลาที่เขาหน่อเขาเกิดขึ้นนะคะชำท่อน จะนอนหรือจะชำท่อนก็ได้เหมือนกัน อ่าเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็นำไปวางไว้ตรงที่ร่มๆแค่นั้น น้ำเมื่อกี้ลดลงไปเลยอ่า เสร็จแล้วก็วางไว้ตรงที่ร่มๆนะคะร่มลำไรอ่าเรียบร้อยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วตัวนี้นะคะ ปลูกเปลี่ยนลงกระถาง ไซส์หกนิ้วนะคะ ประมาณสักสามสัปดาห์ นะคะ ให้ไม้ใบไม้ชูสดใสก็ออกจำหน่ายได้ต้นนี้นะคะ ก็แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทนะคะ ก็มาเปลี่ยนกันเลยค่ะ ดินเมื่อกี้นะคะ มีธาตุอาหารครบแล้ววางต้นลงไป ใครมีปุ๋ยละลายช้าก็ใส่ไปด้วยก็ได้นะคะ แต่อันนี้พี่ใส่เป็นขี้วัวแล้วก็ไม่เป็นไร อีกสักสามสัปดาห์ค่อยเติมปุ๋ยก็ได้เหมือนกันเนี่ย ได้แล้วนะคะ เป็นการดูแลต้นไม้แบบนี้นะคะ ขยายพันธุ์เสร็จมีรากเกิดขึ้นมาเปลี่ยนกระถางให้เขาพร้อมออกจำหน่าย ใครที่จะขายต้นไม้ก็ทำตามนี้เลยนะคะ ก็หลักการนี้ใช้ได้กับไม้ทุกอย่างนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ได้แล้วเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือบัลลังก์เงินนะคะ หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยนะคะ อ่า อันนี้คือเงินเงินเงินนะคะ เหมือนกันปลูกลงไปเลย รากเขาสวยสมบูรณ์แล้วนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปให้ชมละเอียดมากๆนะคะ มือใหม่สามารถทำตามได้เลยนะคะ วันนี้อ่าเรียบร้อยนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วก็น้ำเมื่อกี้นะคะลดลงไปนะคะ มีวิตามินสำหรับเครื่องดื่มและโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็ ช่วยให้เร่งรากเร็วขึ้นครบนะคะ วันนี้เป็นการขยายพันธุ์นะคะ ได้ตรงโน้นนะคะ อันนั้นคือต้นเสริมลาภนะคะ ก็มาเปลี่ยนกระถาง ต่อจากนี้ไปก็จะงดงามนะคะ เพราะว่าเราได้เปลี่ยนดินให้เขาเสร็จแล้วตัวนี้นะคะ และก็จะมีตัวที่ตัด ควบแน่นเอาไว้นะคะ และอันนั้นก็ชำท่อนเอาไว้ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้พี่นิตยาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับการดูแลอโกลนีมานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ